อันนี้เลยนะรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Mitsubishi นะครับ เป็นตัว Xpander นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ เป็น 1.5 GT นะครับ ปี 2020.21 นะครับ เลขไมล์26,000 กิโลนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น SUV น่าใช้มาก นะครับ กับตัว MITSUBISHI XPANDER รถได้ปีใหม่นะครับ เลขไมล์26,000นะครับ รถมีwarranty ศูนย์นะครับ คันนี้สวยเลยนะ เดี๋ยวผมแอบดูข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับ กุญแจ Smart Keyless มีให้ นะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ เกียร์ออโต้ CVT สวยๆ ครบๆ แน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับวันนี้นะครับเรามีรถต้องบอกว่าจริงๆเป็นรถ SUV แหละนะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่ายอดนิยมมากๆนะครับกับรถคันที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับลูกค้าคอยกดติดตามดูได้เลยนะครับว่าคันนี้จะดีจะเด็ดขนาดไหนผมบอกเลยว่ารุ่นท็อปแน่นอนนะครับวันนี้นะผมมีตัวนี้นะครับดูเลยนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับเป็นตัว Xpander นะครับเป็นเครื่อง 1.5 นะครับเป็นตัว GT นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นปี 2020.21 นะครับนะแล้วไฮไลท์อยู่ตรงไหนรู้ไหมเลขไมล์ 20,000 นะครับ 26,000 กิโลนะครับแท้ๆแน่นอนประวัติศูนย์รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับรถคันนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วก็คือ รถปี 20.21 นะครับ warranty ศูนย์3ปีถึงปี 24 นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถคันนี้นะครับสามารถเข้าเคลมศูนย์ได้ปกติตามระยะเลยนะครับ3ปีแสนโลตามปกติเลยนะครับคันนี้ตัวรถเป็นสีเทาดำนะจ๊ะเป็นตัว 1.5 GT นะครับเป็นรุ่นท็อปของเขา นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ เป็น SUV ที่น่าใช้งานมากๆนะครับกับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับเพราะไฟหน้าเขาเนี่ยไม่โปรเจคเตอร์แล้วนะไม่โปรเจคเตอร์แล้วแต่เปลี่ยนใหม่เป็น LED นะครับเป็น LED ทั้งหมดเลย นะครับเป็น LED นะและดวงไฟมีขนาดเล็กแต่แสงไฟนี่คมชัด cut off สุดยอดนะครับ นะตัวนี้นะพวกไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรต่างๆอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับชุดกันชนหน้าของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโคตรโฉบเฉี่ยวเลยนะโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับแม้กระทั่งตัว dynamic ช่วงกระจังนะที่เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ gloss high black ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมโลโก้บนฝากระโปรงนะครับ Xpander นั่นเอง นะครับ นะแล้วมีตัว diff ล่างมาด้วยนะคางด้านหน้านะเป็นสีเทานะตัดกับตัวสีตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยประวัติศูนย์แน่นอนนะครับรถเลขไมล์เพียง 26,000 เท่านั้นเอง นะครับไมล์ 26,000 นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ารถสีเดิมทั้งคันนะเป็นสีเทาดำ โซนิกนะครับเป็นสีเทาดำโซนิก นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับแล้วตัวแม็กก็ได้เป็นแม็กตัวท็อปนะครับเป็นตัว GT นะครับแม็กจะเป็น two-tone นะครับ ข้างหน้าปัดเงานะครับข้างในเป็นตัวสีดำ gloss high black เช่นกันนะครับยางก็เป็น Ecopia นะครับปีใหม่ๆกันไปเลยนะครับออปชั่นจัดเต็มสุดๆสำหรับคันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ นะมีกันสาดติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะกระจกเป็นตัวกระจก safety ของเขานะครับเป็นกระจกแท้เลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับมีให้2ดอกลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถถอดเอาลูกกุญแจออกมาได้นะครับอย่างนี้เลยนะครับกุญแจครบๆรถสวยๆนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นรถ SUV ที่มันสปอร์ตมากเลยนะด้วยดีไซน์ด้วย พวกเส้นแสงของตัวรถเขาอะทำให้รถดูแบบโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับตัว Xpander คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถครอบครัวนะครับขนาดกลางแล้วกันนะจริงๆทรงมันอะใหญ่กว่า Mobilio หรือว่าจะเป็นHRV เอ้ยไม่ใช่ HRV สิ BRV อีกนะครับด้านฝาท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะพร้อมเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับหรือครีบ shark นั่นเองนะครับพร้อมไฟเบรกนะครับดวงที่3นะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับติดฟิล์มไล่ฝ้ามาเรียบร้อยมีไฟปัดน้ำฝนให้ นะครับแล้วก็ไฟท้ายเขาที่เป็น LED ใหญ่มากนะเหมือนย่อขนาดมาจากตัวปาเจโร่ยาวอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันย่อลงมามันจะเป็นแบบเส้นมันจะ curve ๆหน่อยนะครับแล้วก็มีโลโก้ครบหมดเลยนะตัวนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัว diffuser นะครับพร้อมสีกันชนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้เป็นรูหูลากนะมีไฟทับทิมนะครับเปิดปิดได้2ฝั่ง นะครับต้องบอกว่าตัวรถนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็โครงสร้างของตัวรถนะครับก็ไล่ดูตั้งแต่นี่ไปเลยเนาะรอยพับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ FC ก็เห็นเลยว่ารถเดิมๆสวยๆนะครับเป็นยังไงนะเราทุกคันเราการันตีคุณภาพนะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์ยาว1ปีนะครับคือคันนี้หายห่วงเลยเพราะว่าเป็นรถ warranty ศูนย์นะครับ ยังใช้ประกันศูนย์อยู่นะสบายๆเลยนะครับ ใครอยากเคลมที่ฉีดน้ำฝนฉีดไม่ออกก็เข้าไปเคลมได้นะครับสำหรับตัว Xpander ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น7ที่นั่งที่นั่งได้จริงนะครับและตัวเบาะด้านหลังเนี่ย กว้างพอสมควรนะมีพับได้ด้วยนะพับได้แล้วก็มีที่เก็บของ นะครับย่อๆมาจากปาเจโร่เลยนะครับตัวเบาะเวลาพับนะครับก็น่าจะต้องเป็นแบบดึง นะครับแล้วมันจะเป็นระนาบเดียวกันอย่างนี้ นะครับ นะก็ถือว่ากว้างนะกว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบไปไหนแบบ6-7 คนน่ะสบายๆนะเครื่องยนต์ 1,500 ของมิตซูอยู่แล้วนะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำครึ่งล่างนะครึ่งบนเป็นสีเบจนะครับเป็นสีเบจครึ่งหนึ่งนะครับข้างล่างเป็นสีดำนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารตอน2นะครับของตัว Xpander นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ต้องบอกว่าภายในตัวนี้ เป็นแบบว่า หรูๆนิดนึงนะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับสามารถปรับระดับได้นะปรับได้แบบนี้นะครับก็คือนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะนะครับเลื่อนได้นะเลื่อนหน้าหลังนี้ได้นะครับลักษณะเลื่อนได้หมดเลยนะครับรถสวยมากสำหรับตัว Xpander ตัวนี้รับไมล์ 25,000 นะครับแล้วก็มีแอร์อยู่นี้ นะครับมีแอร์อยู่นี่เลย4ช่องเลยนะครับตัวนี้จะไม่ใช่แอร์ราวนะมันจะเป็นแอร์ตู้แยกออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์นี่สุดๆเลยนะครับสำหรับ Xpander นะสวยมากๆมี belt รองรับให้ทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้นั่งแถว2เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผมชอบตรงแผงประตูนะครับ ดูแผงประตูเลยสวยมาก นะครับแผงประตูสวยมากนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีดีไซน์มี dynamic เล็กๆนะครับปกติจะเป็น Kevlar แต่อันนี้มันจะเป็นลวดลายแปลกๆนะสวยๆกันเลยเนาะเดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะต้องบอกว่า สวยไม่เบา นะด้านหน้าสวยไม่เบาเลยนะไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้นมานะครับ เดิมๆเลยนะ เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ สีดำนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้รถดูสปอร์ตนะครับ ดูหรูดูพรีเมียมมากๆนะครับ เบาะเป็น manual นะครับ แต่ว่าพวกหน้าจออะไรต่างๆนะเป็น touch screen หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นจอ touch screen นะครับ ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ หรือว่า จะใช้อย่างอื่นก็ได้นะ มันมีปุ่มพากลับบ้านอยู่ปุ่ม home แล้วมันก็จะมีวิทยุ iPod USB Bluetooth ใส่ CD นะครับ มีกล้อง นะครับ นี่กล้องผมไม่ต้องเข้าเกียร์นะ สามารถกดดูข้างหลังได้นะครับนี่พิเศษเลยนะครับ ใส่ DVD ได้ด้วย นะครับแอร์ก็จะเป็นระบบ manual เนาะความแรงก็จะปรับจากตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เป่าเท้าเป่าตัว อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ความเย็น นะครับ power outlet อยู่นี่ นะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเหรียญหรือเก็บการ์ดอะไรต่างๆนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์CVT เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มันก็จะมี P R N D แล้วมันก็จะมีเกียร์ 2 ก็คือทดอัตราเกียร์ลงนะครับ แล้วก็ตัว L เนี่ย มันจะเป็นเกียร์ low เกียร์ low ก็คือแบบบางทีจะขึ้นเขาหรือจะลงเขาแบบชันๆ แล้วรถติดๆ เราสามารถใช้เกียร์พวกนี้ช่วยได้ นะครับนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันเบามาก นะครับ ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ ก็ปรับพวกหน้าจอวิทยุเปิดเพลงรับสายวางสายนะครับ ฝั่งนี้เป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ มี cruise control อยู่ นะครับ มันกดมันก็จะขึ้นเนาะเดี๋ยวดูเลขไมล์นะ 26,220 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ครบๆเลยมาพร้อมปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่ม traction control กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ รถสวยมากสำหรับตัว Xpander ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมไอตัวห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัว Xpander นะจริงๆมันก็เป็นรถประหยัดน้ำมันระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว Xpander นะ เพราะว่า เครื่องยนต์มันไม่ได้ใหญ่มากจนแบบหนักแล้วกินน้ำมันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน Honda Freed Mobilio อะไรประมาณนี้นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นห้องเครื่องยนต์ของเขานะ เป็นตัว Mitsubishi นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ระบบเกียร์เป็น CVT นะครับ แห้งๆแบบนี้เลย นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบเนาะโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ขาล็อกไฟหน้าไม่มีแตกหักนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับแท่นเครื่องเดิมคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับหม้อน้ำเดิมกรองอากาศเดิมนะครับ แบตเตอรี่ ก็เป็นแบตติดรถนะเป็น FB นะแต่ขนาดของแบตนะมันจะเป็นแบตแห้งนะครับเพราะว่ารถแบบนี้มันใช้ระบบไฟ คือถ้ามันมีน้ำกลั่นมันจะไม่ดีนะครับก็แนะนำให้ใช้แบตแบบแห้งหัวแบตก็ไม่ขึ้นขี้เกลือนะครับเป็นแบตใหม่ๆตัวนี้มันจะเป็นฟิว 120 เอาไว้ตัดเวลาเกิดไฟ spark ปุ๊บมันจะตัดจากตรงนี้ก่อนเข้ากล่องนะครับมันเป็น safety ของมันนะแล้วก็พวกโครงสร้างฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับคันนี้คือตัวท็อปเลยนะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับถ่ายมาจะจบแล้วนะครับผมลืมพูดราคา นะครับคันนี้ราคา 660,000 บาทนะครับรถนะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับ 1.5 GT ปี 20.21 ไมล์ 26,000 นะครับราคา 660,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้นะครับหรือว่าตามเบอร์ที่เราขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างนะครับคือซื้อรถมือสองมี warranty ศูนย์เลขไมล์ 20,000 ได้รถ7ที่นั่ง นะครับยังไงก็คุ้มและด้วยสีดำที่เป็นสีดำเทาโซนิก นะครับยังไงวันนี้ผมเนสออโต้นะครับกับเจ้าตัว Xpander คันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ